อันนะอันนะอันนะ รู้ไหมว่ามันคือปลาอะไร ปลาแรด ตัวมันโตไหม
โตมาก
เออแต่ก่อนมีสองตัวนะ
หายไปไหน
มันไม่รู้หายไปไหน เขาคงเอามันไป ปล่อยในบ่อมันคงแน่นไปไหม เอามันบอกอะไรอามอ่ะมันบ่นอะไรอ่ะ บ่นอะไรจ๊ะ โอ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยเยอะอ้อยเยอะอ้อยเยอะ
มองตามด้วย
เอ้ยทางนี้มันเปื้อนเนาะ
อืมแต่
ตู้มันเปื้อน
อืม
เออเอออามล่อไปทางนู้นสิ ให้มันไปหาอามด้วย <laughs> อันนะ มันไม่มาแล้ว ลองเอานิ้วชี้มันดิมันจะอามเอานิ้วชี้แล้วก็ลากทีนี้มันจะไปไหม เฮ้ยมามามา
มันจะกินนิ้วอา
เฮ้ยพุ่งหาเลย มันบอกมาสิมาสิ
กลัว
ฮะ
น่ากลัว
ตัวมันจะใหญ่กว่าอามแล้วมั้ง อืม
กลัว
หืม
น่ากลัว
เฮ้ยมันเหมือน จะกินหัวอามอะ ฮะ จริงเมื่อกี้ตอนพี่หญิงถ่ายรูปอะ เหมือนมันจะกินหัวอามปะ เออเออเออ